เด็กๆทำอะไรกันเนาะ
นี่วันนี้ Navy จะมาดูด้วงกล้วย เขาเรียกว่ากูรู
คูรู อุ้ย
นี่ไง
น่ารักจังเลยลูก น่ารัก
น่ารัก Navy น่ารัก เอามา มา มาดู
น่ารัก น่ารัก มาดูกับพี่ภู
มาดู อ่ะ
มีกี่ตัว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ น่ารักไหมลูก น่ารักไหมคะ จับได้
น่ารักไหมลูก
จับได้ไหม
จับได้ค่ะ จับเลยค่ะ
<laughs>
Navy จับเนี่ย นิ่มๆนะ นิ่ม
มันจะกัดไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ มันไม่กัด
นี่จับได้นะ
นิ่ม Navy จับได้นะ เอาไหม
โอ้
จับ
พี่ภูก็ยังจับ พี่ภูก็ยังจับ
ยังไม่โดนเลย โอ้แล้ว
มา มาลองจับดู นี่ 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 นี่
นิ่มๆ น่ารัก น่ารัก
โอ้โห จับดู ดี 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 ไม่ ไม่ จับดู
Navy นะ แม่จับเนี่ย นี่พ่อจับไหม
จับค่ะ นี่น่ารัก น่ารัก
น่ารัก นิ่มๆ
นี่ โอ้โห
นิ่ม
มันไม่กัดใช่ไหม
เอาไต่แขนไหม
ไม่อะ
Navy เอาไต่แขนไหม เออ <laughs> ชัดเจน
ตกใจ
ตกใจ
ชัดเจน ตกใจ
ขี้มันเต็มเลย
ตกใจ
นิ่มนิ่มนิ่ม
นิ่ม
นั่นแหละ
นิ่มไหมลูก
นะ
กลัวไหมคะ ไม่กลัวเลย
มัน
มันมีปากไหมเนี่ย
มีปาก
มันจะกัดไหมอะ
ปากเล็กๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มันจะกิน
พี่ภูเห็นไหมเนี่ย ตรงเนี้ยมันกิน มันเป็นคนกัด เนี่ยเห็นไหม ใบตองกล้วยแผ่นใหญ่ๆ
คูรู